คิดในแง่บวกกับตัวเอง ความคิดมันคือเข็มทิศที่จะกำหนดชีวิตของคนเรา ความคิดมันคือจุดเริ่มต้นของความเชื่อที่จะฝังลงในจิตสำนึกของเรา และมันก็คือจุดเริ่มต้นของการกระทำที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อ ดังนั้นนะคะ เราจึงต้องตระหนักว่าไม่ว่าผลลัพธ์ใดก็ตามจะเกิดขึ้นในชีวิตเรา มันย่อมมีจุดเริ่มต้นมาจากความคิดของเราเอง การที่คนบางคนจะประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวนั้นมันก็เป็นเพราะความคิดของเขาเอง การที่คนบางคนจะร่ำรวยหรือว่ายากจนนั้นเป็นเพราะความคิดของเขาเอง หรือการที่คนบางคนจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขในชีวิตนั้น ก็เป็นเพราะความคิดของเขาเอง ไม่มีอะไรที่จะมีอิทธิพลต่อสิ่งที่เราเป็นและสิ่งที่เรามีในชีวิตเท่ากับความคิดที่อยู่ในสมองของเรา ดังนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการสำรวจความคิดของตัวเองว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมา ความคิดของเราเป็นอย่างไร เราเป็นคนที่คิดบวกหรือว่าคิดลบ คิดถูกหรือว่าคิดผิดกับสิ่งต่างๆในชีวิต ถ้าเราพบว่ามีความคิดใดที่ควบคุมพฤติกรรมของเรา การกระทำของเราและทำให้เกิดผลลัพธ์แย่ๆในตลอดชีวิตที่ผ่านมา ความคิดนั้นย่อมจำเป็นที่จะต้องถูกปรับเปลี่ยน เพราะชีวิตเราไม่มีวันแตกต่างไปจากเดิมได้ ถ้าความคิดของเรายังเหมือนเดิม แน่นอนว่าเราทุกคนนะคะอยากที่จะประสบความสำเร็จ อยากที่จะร่ำรวย และก็อยากที่จะมีความสุขในชีวิต แต่การที่เราจะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้นได้ มันต้องเริ่มจากความคิดหลายๆอย่างที่เป็นบวก และก็มีพลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดที่เรามีต่อตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะไม่ว่าเราจะมีความคิดที่เป็นบวกต่อสิ่งต่างๆในชีวิตมากแค่ไหน แต่ถ้าความคิดที่เรามีต่อตัวเองยังเป็นลบ นั่นย่อมเป็นอุปสรรคที่จะกีดขวางเราจากทุกสิ่งที่เราปรารถนา ทุกสิ่งที่เราต้องการ และก็สิ่งที่เรามุ่งหวังในชีวิตนั่นเอง ในท่ามกลางความคิดที่เป็นบวกต่อสิ่งใดๆก็ตาม ที่ว่ามันจะมีพลังความคิดที่เป็นบวกต่อตัวเอง ก็คือสิ่งที่มีพลังมากที่สุด เพราะเมื่อเรามองตัวเองในแง่บวก นั่นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของความนับถือ มันเป็นจุดเริ่มต้นของความศรัทธา ความภูมิใจ และก็ความเชื่อมั่นในตัวเอง ซึ่งมันก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีพลังเหนือกว่าอุปสรรคใดๆ ที่เราจะต้องพบเจอในชีวิต ในขณะที่ความคิดลบต่อตัวเองมันคือกำแพงที่ปิดกั้นศักยภาพ มันคือกำแพงที่ปิดกั้นความสามารถและก็ สร้างขีดจำกัด ให้กับสิ่งที่เป็นไปได้ในชีวิตเรา ความคิดบวกต่อตัวเองมันจะเป็นแรงผลักดันให้ตัวเรานั้นไปยังศักยภาพสูงสุด และทำให้เราสามารถบรรลุทุกเป้าหมายที่เราต้องการในชีวิต มีคนเยอะแยะมากมายเลยที่เป็นคนที่ไม่ได้มีความสุข และก็ขาดพลัง เพราะการที่ชอบคิดในแง่ลบกับตัวเอง พวกเขามักจะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ไม่ได้คู่ควร ไม่ได้ดีพอ ไม่ได้มีอะไรที่ดีพอ ชอบจดจ่อกับข้อเสียและก็ข้อบกพร่องของตัวเอง ชอบคิดอะไรที่ทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกแย่ บั่นทอนกำลังใจ และทำให้ตัวเองนั้นสูญเสียความเชื่อมั่น คนเหล่านี้จะไม่รู้ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในตัวของเขา มันไม่ได้เป็นเพราะสาเหตุอะไรอื่นๆ นอกจากสิ่งที่พวกเขาทำกับตัวเอง เพราะพวกเขาคิดลบกับตัวเอง ผลลัพธ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาจึงเป็นลบ และเพราะพวกเขาคิดลบกับตัวเอง พวกเขาจึงไม่เคยสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นลบในชีวิตให้กลายเป็นบวกได้ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นคนที่ชอบคิดลบกับตัวเอง คุณจึงต้องพยายามเลิกนิสัยนั้นโดยเร็วที่สุด แล้วก็สร้างนิสัยใหม่ขึ้น มันคือนิสัยที่เรียกว่าคิดบวกกับตัวเองค่ะ นิสัยนี้นะคะ คือนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นนิสัยของคนที่ร่ำรวย แล้วก็เป็นนิสัยของคนที่มีความสุขในชีวิต คนเหล่านี้จะคิดบวกกับตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าในสถานการณ์ใดก็ตาม พวกเขามองเห็นคุณค่าของตัวเอง ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น ชื่นชมข้อดีของตัวเอง และก็เชื่อมั่นว่าตัวเองคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆในชีวิต จุดแข็งของคนที่ประสบความสำเร็จก็คือพวกเขาสามารถคิดบวกกับตัวเองได้มากกว่าคนอื่น สามารถทำ สามารถที่จะคิดบวกกับตัวเอง พวกเขาทำได้ พวกเขาไม่มีขีดจำกัดและเงื่อนไขใดๆ พวกเขาสามารถคิดบวกกับตัวเองได้แม้ในสถานการณ์ที่เป็นลบหรือว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายในชีวิต ไม่ว่าจะในเวลาที่พวกเขาทำสิ่งที่ผิดพลาด ผิดหวังหรือว่าล้มเหลว พวกเขาก็รู้ว่าความคิดบวกต่อตัวเองจะฉุดดึงพวกเขาขึ้นมา และก็ทำให้พวกเขามีพลังที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า การคิดบวกกับตัวเอง คือที่มาของความเข้มแข็งและความเชื่อมั่นในตัวเองที่ถาวร คนที่คิดบวกกับตัวเองเป็นกิจวัตรประจำวัน ก็จะมีความสุข เป็นคนที่อารมณ์ดี และก็มีพลังในการใช้ชีวิตมากกว่าคนที่คิดลบกับตัวเองหลายเท่า ดังนั้นนะคะ จงเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่ชอบคิดลบกับตัวเอง เป็นคนที่ชอบคิดบวกกับตัวเอง และทำแบบนี้อย่างสม่ำเสมอค่ะ สิ่งใดก็ตามที่คุณคิดแล้วทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง ก็จงเลิกคิดถึงมัน และสิ่งใดก็ตามที่คุณคิดแล้วทำให้รู้สึกดีกับตัวเอง ก็จงคิดถึงมัน แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง เกิดขึ้นในชีวิตของคุณทุกๆวัน นี่แหละคือจุดแข็งของคนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาสามารถคิดบวกกับตัวเองได้มากกว่าคนอื่น คนที่ล้มเหลวมักจะเป็นคนที่มีนิสัยไม่ชอบเรียนรู้ และความไม่ชอบเรียนรู้ของคนเรานั้นอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุอย่างเช่น บางคนอาจจะเป็นคนที่ขี้เกียจ เกียจคร้าน เฉื่อยชา และก็ขาดความกระตือรือร้น หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่อวดฉลาด คิดว่าตัวเองนั้นฉลาดพอแล้วจึงไม่จำเป็นที่ต้องแสวงหาความรู้อะไรเพิ่มเติมอีก หรือบางคนอาจจะอ้างว่าไม่มีเวลาที่จะเรียนรู้ และก็จมอยู่กับข้ออ้างนั้นเป็นสิบสิบปี ทนมองเห็นตัวเอง โง่เขลาไม่ได้พัฒนา และก็ก้าวถอยหลังไปเรื่อยๆ ในขณะที่โลกนั้นหมุนไปข้างหน้า แต่ก็ยังไม่คิดที่จะลุกขึ้นมาพยายามที่จะเรียนรู้อะไรเลย ในที่สุดชีวิตของเขาจึงลงเอยที่ความล้มเหลวหรือไม่ประสบความสำเร็จเท่ากับคนอื่น ข้ออ้างของการไม่ยอมเรียนรู้นั้น มีอยู่เยอะแยะมากมายเลย แต่แย่ที่สุดก็คงจะเป็นการคิดว่าตัวเองนั้นฉลาดพอแล้วแหละ เพราะคนที่คิดแบบนี้ก็จะไม่มีวันเปิดตัวเองให้กับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แม้ว่าเขาจะมีโอกาสมากแค่ไหน เขาก็จะไม่อยากเรียนรู้ เขาจะปิดกั้นตัวเองและก็ปฏิเสธมัน เพราะในความคิดของเขาการเรียนรู้นั้นหมายถึงการที่เขายังไม่ฉลาดพอ แต่ในความจริงแล้วความฉลาดของคนเรานั้นไม่มีขีดจำกัด เราทุกคนสามารถเรียนรู้พัฒนาสมอง เพิ่มเติม ประสบการณ์ต่างๆ และก็ทำให้ตัวเองฉลาดขึ้นได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด คนที่ประสบความสำเร็จไม่เคยคิดว่าพวกเขาฉลาด และในความจริงแล้วพวกเขา พวกเขาน้อยคน พวกเขาน้อยคนมากก็มักจะคิดว่าตัวเองฉลาด และสิ่งที่พวกเขาเชื่อก็คือตัวเองยังโง่เขลาอยู่ พวกเขาต้องการที่จะแสวงหาความรู้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาจะสนใจที่จะเรียนรู้ทั้งสิ่งที่ตัวเองรู้ และสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ และพวกเขาก็ตื่นเต้นกับการเปิดรับความรู้ใหม่ๆใดๆก็ตาม ที่มันจะเข้ามาในสมอง เพราะไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง พวกเขารู้ว่าจะนำมันไปใช้เป็นประโยชน์ได้ ถ้าคุณลองมองคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ และคนที่ประสบความสำเร็จแล้วลองเปรียบเทียบกัน คุณจะเห็นว่าความแตกต่างที่ชัดเจนข้อหนึ่งก็คือ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จจะมีนิสัยที่เกียจคร้าน ที่จะเรียนรู้ เกียจคร้านที่จะเรียนรู้ หรือว่าปิดกั้นตัวเองจากการเรียนรู้ ในขณะที่คนที่ประสบความสำเร็จจะกระตือรือร้น และก็ขยันแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญก็คือ พวกเขาจะเปิดตัวเองให้กับการเรียนรู้ แทบไม่มีสิ่งใดเลยที่พวกเขาไม่สนใจ แทบไม่มีใครเลยที่พวกเขา แทบไม่มีใครเลยที่พวกเขาได้รู้จักแล้วไม่ได้ตื่นเต้นที่จะแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ และแทบไม่มีคำแนะนำใดที่พวกเขาปฏิเสธที่จะรับฟัง คนที่ประสบความสำเร็จคือตัวอย่างของนักเรียนรู้ที่ฉลาดจริงๆ แล้วพวกเขาก็คือแก้วที่มีน้ำแทบเต็มล้น แต่พวกเขากลับทำตัวเป็นแก้วที่ว่างเปล่า ที่สามารถรับน้ำเพิ่มเข้ามาได้อีก ในขณะที่คนที่ล้มเหลวเชื่อว่าตัวเองคือแก้วที่มีน้ำเต็มล้น แต่ความจริงแล้วพวกเขาไม่เคยตระหนักถึงความว่างเปล่าในตัวเอง ความรู้ที่พวกเขามีติดตัวอาจจะน้อยนัก เมื่อเทียบกับคนที่รู้มากกว่า ความรู้ที่พวกเขาคิดว่าจะใช้ในชีวิตได้ตลอดไปอาจจะไร้ค่าในอีกไม่ช้า และสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือความรู้ใหม่ การเปิดโลกทัศน์ และก็การขัดเกลาความคิด ซึ่งมันก็จะช่วยให้พวกเขานั้นก้าวไปข้างหน้าได้ทันโลกในปัจจุบัน ซึ่งก็ไม่เคยหยุดนิ่ง เมื่อพูดถึงการเรียนรู้คุณอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหรือว่าน่าหน่าย น่าเบื่อหน่าย แต่ถ้าเกิดว่าลองมองการเรียนรู้ในมุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาจะคิดว่าการเรียนรู้คือสิ่งที่น่าตื่นเต้น คือสิ่งที่สนุกและก็น่าท้าทาย ที่สำคัญเนี่ยพวกเขาไม่เคยจดจ่อกับสิ่งที่ต้องทุ่มเทไปในการเรียนรู้บางสิ่งเท่ากับสิ่งที่พวกเขาจะได้รับจากการเรียนรู้สิ่งนั้น ถ้าคุณตระหนักว่าการเรียนรู้แม้เพียงเล็กน้อย อาจจะพัฒนาตัวคุณได้มากกว่าที่คิด หรืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบสิ่งใหม่ๆที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ คุณจะไม่ลังเลเลยที่จะเรียนรู้ทุกสิ่งที่สามารถเรียนรู้ได้ และสุดท้าย คุณจะรู้ว่าไม่มีการเรียนรู้ใดที่สูญเปล่า ดังนั้นนะคะ จงเริ่มต้นที่จะสร้างนิสัยใหม่ ที่จะทำตัวเป็นนักเรียนรู้ตั้งแต่วันนี้ คุณไม่จำเป็นค่ะ ที่จะต้องตั้งหน้าตั้งตาแสวงหาความรู้ ถ้าคุณยังไม่เคยชิน แต่ขอให้เริ่มด้วยการเปิดตัวเองให้กับการเรียนรู้ซะก่อน พยายามเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น สนใจสิ่งรอบๆตัว เปิดรับสิ่งใหม่ๆ และก็อยู่อย่างคนที่โหยหิวความรู้อยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่คุณมีโอกาสที่จะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง อย่าปล่อยให้โอกาสนั้นผ่านไป เพราะไม่มีใครรู้ว่าความรู้ใดจะเป็นเครื่องมือสู่ความสำเร็จในชีวิตของเรา นอกจากเราจะลองเรียนรู้มันเท่านั้น คนที่ประสบความสำเร็จก็คือตัวอย่างของนักเรียนที่ เป็นตัวอย่างของนักเรียนที่เรียนรู้อย่างฉลาด คือจริงๆแล้วพวกเขาคือแก้วที่น้ำแทบเต็มล้น แต่พวกเขากลับทำตัวเป็นแก้วที่ว่างเปล่าที่สามารถรับน้ำเพิ่มเข้าไปได้อีก เราทุกคนเกิดมาแตกต่างกัน แต่นั่นไม่ใช่เงื่อนไขที่แท้จริงที่ทำให้คนเราแต่ละคนมีชีวิตที่ต่างกัน คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ประสบความสำเร็จมาตั้งแต่เกิด นั่นคือสิ่งที่เราทุกคนรู้ดี แต่คำถามก็คือ อะไรที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น เพราะคุณสมบัติที่เหนือกว่าคนอื่น ที่มีอยู่ในตัวพวกเขา หรือว่าเพราะพรสวรรค์ที่เหนือกว่าคนอื่น ที่พวกเขาได้รับติดตัวมา หรือเพราะความสามารถที่เหนือกว่าคนอื่นที่พวกเขามี หรือเพราะว่าโชคที่เข้าข้างพวกเขามากกว่าคนอื่น เหตุผลเดียวที่ทำให้คนบางคนประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นก็เพราะพวกเขาคิดและก็ทำบางสิ่งที่แตกต่างจากคนที่ประสบความสำเร็จน้อยกว่า อันดับแรกเลย คนส่วนใหญ่คิดว่าตัวเองเป็นใคร บางคนก็อาจจะคิดว่าตัวเองนั้นไร้ค่า บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองนั้นไม่ได้คู่ควร บางคนก็คิดว่าตัวเองไม่ได้มีคุณสมบัติที่เพียงพอ หรือบางคนคิดว่าตัวเองไม่ได้มีความสามารถพอที่จะประสบความสำเร็จ แต่คนที่ประสบความสำเร็จคิดอย่างเดียวก็คือพวกเขานั้นมีค่า คู่ควร มีคุณสมบัติพอ แล้วก็มีความสามารถพอที่จะประสบความสำเร็จ ไม่มีความคิดอื่นใดที่นอกเหนือจากนั้นในหัวของพวกเขา ถ้าถามว่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเริ่มต้นมาจากจุดที่สูงกว่าคนอื่นหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ แต่อะไรล่ะที่ทำให้พวกเขามาถึงจุดที่ประสบความสำเร็จได้ นั่นก็เพราะพวกเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองมีอะไรที่แตกต่างหรือว่าด้อยกว่าคนที่ประสบความสำเร็จ ในขณะที่คนทั่วไปนั้น มองดูคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ถอดใจ คิดว่าคนเหล่านั้นเหนือกว่าเราในทุกสิ่งทุกอย่าง และเราก็ไม่มีทางเป็นอย่างเขาได้ คนที่ประสบความสำเร็จครั้งหนึ่งก็เคย เคยมองคนที่ประสบความสำเร็จแล้วทะเยอทะยาน ฮึกเหิม มุ่งมั่น และก็เชื่อมั่นว่าเราสามารถทำได้แบบเขาได้ ความคิดมันคือสิ่งที่มีพลังอย่างแท้จริงค่ะ ไม่ว่าคุณจะคิดอะไร คุณก็จะเป็นแบบนั้นได้ ถ้าคุณคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ และก็แยกตัวเองจากคนที่ประสบความสำเร็จ คุณก็จะไม่มีทางเป็นได้ แม้แต่เพียงส่วนเสี้ยวของพวกเขา เพราะสมองและก็จิตสำนึกของคุณ จะคอยบอกย้ำคุณว่า คุณไม่สามารถทำได้ คุณไม่สามารถเป็นได้ และมันก็สั่งการคุณว่าอย่าพยายามเลย ทำไปก็เสียแรงเปล่า แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็มองตัวเองเป็นหนึ่งในคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร และก็เริ่มมาจากจุดไหน ในที่สุดคุณก็จะไปถึงจุดที่คุณฝัน และก็จะกลายเป็นในสิ่งที่คุณคิด เพราะทันทีที่คุณเชื่อว่าคุณคือคนที่จะประสบความสำเร็จ คุณก็จะเริ่มคิดและก็ทำทุกสิ่งเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จทำ คุณจะไม่สนใจจุดที่คุณด้อยกว่าพวกเขาหรือว่าสิ่งที่คุณไม่มี แต่คุณจะก้าวไปข้างหน้ากับสิ่งที่คุณเชื่อว่ามีอยู่ในตัวคุณ คุณอาจจะ เอาจุดด้อยหรือว่าสิ่งที่คุณไม่มีมาเป็นข้ออ้างว่าทำไมคุณจึงล้มเหลว แต่คุณจะมองข้ามอุปสรรคใดๆก็ตามที่ขวางหน้า และก็บอกตัวเองว่าต้องประสบความสำเร็จให้ได้ เพราะอะไร ก็เพราะว่าคุณเชื่อตั้งแต่แรกแล้วว่า คุณก็คือหนึ่งในนั้นที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณแตกต่างจากคนที่ประสบความสำเร็จนั่นก็คือความคิดของคุณ จำเอาไว้นะคะว่าการแยกแยะว่าตัวเองแตกต่างจากคนที่ประสบความสำเร็จจนเป็นนิสัย มันจะทำให้คุณล้มเหลวค่ะ ดังนั้นจงสร้างนิสัยใหม่ และก็เชื่อว่าคุณไม่ได้แตกต่างจากพวกเขา จงบอกตัวเองแบบนี้ทุกวันและก็ตลอดเวลา แล้วก็รอดูนะคะว่าคุณทำสิ่งต่างๆ แตกต่างออกไปยังไง แต่ที่แน่ๆ ถ้าคุณคิดว่าคุณเหมือนกับคนที่ประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งที่คุณทำมันก็ย่อมที่จะนำไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณแตกต่างจากคนที่ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือความคิดของคุณเองค่ะ